จิตปลงให้สับสน ลืมง่ายเหมือนลบตน วกวนมึนงง ลบล้างมืดมน สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า จิตบงการปล้น หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทางแฟนเพจ Facebook Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ 55 บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @bowchi5 เปิดเรื่องราวมาที่ภาพจำของชายคนหนึ่ง ดอนนี่รู้ค่อยๆปลุกให้ตื่นจากภวังค์ด้วยเสียงเคาะปากกาเป็นจังหวะของคุณหมอที่เขามารับคำปรึกษา เพราะว่ารูกนั้นมีความจำเกี่ยวกับลูกสาวที่ยังคงไม่เลือนลางโหยหาและเป็นห่วง ต้องเข้ามาพูดคุยเพื่อสงบจิตสงบใจ มินนี่ผู้แสนน่ารักในสวนสาธารณะก่อนที่มินนี่จะเลือนหายไป โดยที่เขาก็ตามสืบไม่ได้ หรือหาตัวคนร้ายไม่เจอ รูกเจ็บปวดมากกับเรื่องราวนี้ แต่แล้วก็มีข้อความจากเพื่อนรักอย่างนิกว่าธนาคารออสติน 5 นาทีจะไปรับ เพราะว่างานเข้าเสียแล้ว รูกนั้นเป็นตำรวจ เขายังคงโหยหามินนี่อยู่ตลอด ข่าวลูกสาวของเขาได้หายตัวไปร่ำลือไปทั่วทั้งเมือง เป็นถึงนายตำรวจแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อมาถึงหน้าประตูโรงพยาบาล นิกก็มารอรับไว้แล้ว แต่ก็คราวซวย เหยียบแมลงสาบน่ารังเกียจนิกก็เซาะแซวว่าเช็ดรองเท้าหรือยังก่อนขึ้นมา และถามถ่ายยังเป็นมิตรว่าเจอหมอเป็นไงบ้าง โอเคเปล่า แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เรื่องที่สำคัญ คือการที่มีแหล่งข่าวนิรนามติดต่อมา แกะรอยไม่ได้ เธอแจ้งว่าจะมีการปล้นธนาคาร วันนี้ที่ธนาคารออสติน ตู้เซฟรับฝากของหมายเลข 23 รู้ก็จดเลขนั้นเอาไว้ เก็บรายละเอียดและจะไปตรวจสอบ เพราะว่าที่ผ่านมามีการปล้นธนาคารเกิดขึ้น มาหลายแห่ง ซึ่งคนร้ายมีใดมุ่งหวังทรัพย์สิน ต้องการแค่ตู้เซฟหมายเลข 23 เท่านั้น พวกเขาเลยดิ่งตรงไปที่ธนาคารออสติน เฝ้ามองการเคลื่อนไหวอยู่ในรถ และรู้ก็เตะตากับผู้ชายคนหนึ่ง คุณหน้าแฮะ เขามานั่งทำอะไรตรงนั้น ลองฟังเสียงดูซิ เขาพูดกับผู้หญิงที่มานั่งข้างๆ ว่าวันนี้ร้อนมากเลย ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มีปฏิกิริยา แถมผู้ชายคนนั้นยังไปคุยกับรปภ.นั่นต้องเป็นคนลับแน่ๆ รุกเลยลงไปจากรถ ผู้หญิงคนนั้นที่โดนทักว่าวันนี้ร้อน จู่ๆเธอก็เดินบ่นว่าร้อนร้อนไปมาตามท้องถนน ตอนนี้ร้อเข้าไปในธนาคาร อ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าจะขอเข้าห้องเซฟเพื่อเก็บของของตัวเองทำทีว่าเป็นลูกค้า ในขณะเดียวกัน สาวที่บ่นร้อนก็เริ่มถอดเสื้อ เดินเปลือยเปล่า เออระเหอลอยชาย กีดขวางการจราจร ดึงดูดความสนใจของเราตำรวจ รู้เข้ามาในเซฟธนาคาร เขาเลยไม่รีรอ ที่จะค้นหาตู้หมายเลข 23 จนได้รู้ว่าด้านในบรรจุเพียงแค่สิ่งเดียว นั่นคือรูปภาพของมินนี่ลูกสาวเขา พร้อมข้อความที่เขียนไว้ว่า ตามหาเลฟเดลเลดมันแปลว่าอะไร คนร้ายต้องการมันทำไม และไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ธนาคารเข้ามา พยายามบุกปล้นณที่แห่งนี้ รวมถึงสาวอีกคนที่น่าจะโดนสะกดจิตมาเช่นกัน มาเพื่อค้นหาตู้หมายเลข 23 แต่เธอก็โดนจับได้โดยรปภแต่รู้ไม่รู้เลยว่ารปภทั้งสองก็โดนสะกดจิตมาเหมือนกันทำให้ผู้หญิงคนนั้นเดินเอาตู้เซฟออกไปอย่างง่ายดายเธอขึ้นรถไปมุ่งหน้าดิ่งตรงอย่างไม่รู้จุดหมายขับรถโดยไม่มองเส้นทางจนทำให้รถพลิกคว่ำในขณะที่ทุกอย่างวุ่นวายผู้หญิงที่บ่นว่าร้อนก็ยังคงสร้างความปั่นป่วนผู้ชายคนนั้นที่ต้องสงสัยก็เดินมาเอาตู้เซฟอย่างสบายใจและวางระเบิดเอาไว้ในมือเธอตูมเพื่อลบล้างหลักฐานทุกอย่างแต่ด้านในตู้เซฟนั้นกลับว่างเปล่าเพราะรุกได้หยิบมาแล้วรุกรีบวิ่งไล่ตามจับคนร้ายผู้ชายต้องสงสัยใช้ปืนข่มขู่วิ่งหนีแต่เจ้านั่นก็ยังดูสบายใจไม่เดือดเนื้อร้อนตัวใดๆราวกับว่าทุกอย่างมันชิลมากกำลังเสริมมาปิดล้อมเขาพูดไม่กี่คำทีมของรุกก็แปลเปลี่ยนไปเห็นด้วยกับมันซะงั้นเมื่อรู้แสดงสิ่งที่อยู่ในตู้เซฟว่าลูกฉันอยู่ไหนมันเกี่ยวอะไรด้วยกับเรื่องนี้ชายคนนั้นก็ส่งสายตามาอย่างเจ้าหน้าที่สองคนจนทำให้ทั้งสองต้องหันปืนเข้าใส่เพื่อนตัวเองและลั่นไกชายคนนั้นยังคงวิ่งหนีต่อไปราวกับว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเป็นคำถามที่รู้ยังคงสงสัยว่าชายคนนั้นมันคือใครชื่อเลฟเดลเรนตามที่รูประบุเอาไว้หรือเปล่ากลับไปค้นข้อมูลดูกล้องวงจรปิดทุกคนที่สร้างความปั่นป่วนในวันนี้ต่างเป็นคนที่ชายคนนี้เข้าไปคุยเพียงแค่ไม่กี่ประโยคมันต้องมีลับลมคมในอย่างวิทยาศาสตร์หาพิสูจน์ไม่ได้ไม่นานนิกก็โทรมาเพราะว่ามีข่าวเพิ่มเติมสายข่าวที่แจ้งเหตุปล้นธนาคารนั้นก่อนหน้านี้แกะรอยไม่ได้แต่ด้วยความพยายามก็ได้ที่อยู่มาแต่นิกไม่อยากไปด้วยเพราะยังไม่แจ้งผู้กองเลยรุกอาสาจะไปคนเดียวเวลาเป็นสิ่งมีค่าถ้ารอการได้รับอนุญาตมันก็คงจะช้าเกินไปรุกเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานได้พิกัดที่ว่าก็รีบดิ่งตรงที่นั่นเป็นที่ดูดวงของแม่หมอแม่หมอกำลังดูดวงให้กับลูกค้าอยู่แต่ทันทีที่รุกเข้ามาเธอก็รับรู้ได้ทันทีเลยขอให้ลูกค้าออกไปรอด้านนอกก่อนลูกค้าก็รออยู่บนมอเตอร์ไซค์สายตาจดจ่อมาที่ด้านในสาวผู้นั้นรู้อยู่แล้วเพราะเธอทำการสะกดจิตให้ลูกค้ารออยู่จนกว่านายตำรวจคนนี้จะออกไปสายสืบรู้ใช่ไหมคะรุกก็แซวว่าอ่านใจเก่งนะเธอก็ตอบปากต่อคำว่าฉันแค่อ่านข่าวนะเรื่องของคุณมันดังไปทั่วเมืองมีใครบ้างจะไม่รู้จักนักสืบอย่างแดนนี่บรูคคุณเป็นคนที่ลูกสาวหายตัวไป หัวใจสลายถ้าเปิดจิตหน่อยการสะกดจิตก็อาจจะช่วยได้แค่เผชิญหน้ากับอดีตแต่บรูคกลับตอบว่าผมต่างหากที่สนใจในอดีตของคุณไดอาน่าครูซผู้ต้องหาหลายคดีที่หนีมาเธอก็โต้ว่าโดนใส่ร้ายต่างหากบรูคก็ตอบว่าผมมาดีนะใจเย็นไม่ได้มาจับเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่คุณโทรแจ้งกับตำรวจต่างหากไดอาน่าถามว่าจับได้ไหมเมื่อรู้ว่าตำรวจจับไม่ได้เธอเลยบอกให้เรารีบหนีรีบไปไกลๆจากตัวฉันเพราะอันตรายกำลังจะเข้าใกล้ไอ้คนร้ายคนนั้นได้สะกดจิตลูกค้าที่รออยู่บนรถจนขับรถพุ่งเข้ามาในร้านหวังจะเอาชีวิตแต่เมื่อเจ้านั่นทำไม่สำเร็จมันก็เลือกที่จะใช้หัวปลิดชีวิตตัวเองบรูคเลยเอาตัวไดอาน่ามาที่ปลอดภัยนั่นคือคุกของตำรวจไดอาน่าเลยสำแดงให้เห็นว่าคุกเหล่านี้ช่วยอะไรไม่ได้เธอทำการสะกดจิตนิกให้บรูคดูซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ทำได้เหมือนกันเลฟเดลเรนเราสามารถจูนสมองคนอื่นสั่งการโดยที่เขาไม่รู้ตัวเราเรียกตัวเองว่านักสังจิตเหนือชั้นไปมากกว่าโทรจิตเพราะโทรจิตเอาไว้อ่านใจคนแต่นักสั่งจิตสามารถชักจูนจิตใจคนสั่งการให้อยู่ใต้บังคับบัญชาอย่างคนที่ธนาคารเขาพูดสี่คำกับผู้หญิงแล้วเธอก็แก้ผ้ารู้ก็เถียงว่าเธอเป็นพวกเดียวกับมันไดอาน่าบอกว่าเปล่าเพราะนั่นคือรหัสในการสั่งการทั้งเสียงคำพูดและสายตานักสั่งจิตทำให้ทุกอย่างเป็นได้ดังใจต้องการสาเหตุที่เธอรู้เพราะว่าเธอก็เป็นนักสั่งจิตเหมือนกันสำแดงให้ดูอีกทีสั่งให้นิกร้องไห้คิดว่าตัวเองเป็นนักโทษนิกก็มีน้ำตาและพร่ำออกมาว่าฉันคือนักโทษนิกนั้นทนไม่ไหวหลังจากที่โดนคลายจิตขอเดินไปสูดอากาศหน่อยแต่ไม่ทันที่เขาจะจุดบุหรี่เลฟก็ส่งไฟแช็กให้ว่าต้องการไฟใช่ไหมคงไม่ต้องเดาวันนี้ก็โดนสั่งจิตไปแล้วตอนนี้ไดอาน่ากำลังอธิบายถึงที่มาของความสามารถของนักสั่งจิตเพราะเธอนั้นก็เคยเป็นหมอดูที่มีความสามารถในการอ่านใจคนหรือโทรจิตนั่นเองไม่นานก็มีชายชุดดำหลายคนเข้ามาติดต่อเธอเพราะต้องการพรสวรรค์ของเธอไปต่อยอดเกิดการวิจัยเพื่อสร้างนักสังจิตขึ้นมาซึ่งเลฟเดลเรนเป็นคนที่เก่งที่สุดในสถาบันเทียบกับเขาไดอาน่าก็เป็นได้แค่เด็กอมมือศักยภาพมันต่างกันแต่เลฟเลี้ยงไม่เชื่องเขาคิดว่ามีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถปลดล็อกศักยภาพชั้นสูงได้เขาเลยทำการฮุบสถาบันสถาบันเลยทำการขังเอาไว้ไดอาน่ารู้ว่าคงขังไว้ได้ไม่นานเธอเลยเลือกที่จะหนีออกมาจากที่นั่นแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเธอได้ข่าวเกี่ยวกับการปล้นธนาคารไม่มีใครจำคนร้ายได้เลยไดอาน่าก็พอจะเดาได้วันนั้นอาจจะเป็นเลฟเดลเรนซึ่งคนที่รู้จักตัวตนของเขาน่าจะไม่ปลอดภัยแต่ทว่าจู่ๆโรงพักแห่งนี้ไฟก็ดับลงคนที่ก้าวย่างเข้ามานั่นคือนิกที่เอาปืนออกมาจากปลอกถึงแม้บรูคจะเจรจานิกก็ไม่ฟังใดๆเกิดการต่อสู้ของทั้งสองบรูคเป็นห่วงเพื่อนเลยทำได้แค่พันธนาการล็อกกุญแจมือแต่นิกก็พยายามดิ้นรนเพื่อจะคว้าปืนถึงแม้มือจะเลือดอาบจากแรงเหนี่ยวของกุญแจ ไดอาน่ารู้ว่านิกจะไม่หยุดจนกว่าจะทำสำเร็จตามเป้าหมายเดี๋ยวเขาก็แขนขาดซึ่งก็เป็นไปตามคาดนิกรอดมาได้แต่กลับเป็นไดอาน่าเองที่ลั่นไกสังหารนิกไม่ต้องเดาว่าบรูคจะโมโหมากแค่ไหนเธอก็บอกว่านิกได้ตายไปก่อนแล้วเขาไม่เหลือจิตใจอีกต่อไปทั้งสองได้ทำการหลบหนีจากภัยร้ายทว่าในเช้าวันต่อมาข่าวของพวกเขาก็ขึ้นจอทีวีในนามผู้สังหารตำรวจในสน.อย่างอุกอาจมีรางวัลนำจับตามล่าอยู่ทั่วเมืองและด้วยความโชคร้ายระหว่างที่นั่งจิบกาแฟอยู่นายอำเภอก็ไม่เห็นทั้งสองดูเหมือนว่านายอำเภอจะจำไดอาน่าได้ไดอาน่าเลยถอดแว่นสั่งการจิตนายอำเภอบอกว่าคุณได้เจอพวกเรามุ่งไปทางเหนือนายอำเภอก็ใช้วิทยุแจ้งกับต้นสังกัดว่าเจอคนร้ายทั้งสองกำลังเดินทางอยู่มุ่งไปทางเหนือแต่ทว่าไม่ทันที่เธอจะออกจากบาร์เสียงวิทยุก็โต้ตอบจากชายที่ไดอาน่ากลัวเดี๋ยวจะมีรถตำรวจ2คันไปหาเธอฉันเจอเธอแล้วไดอาน่าและเมื่อไดอาน่ากับบรูคออกมาจากบาร์เลฟเดลเรนก็มารออยู่หน้าร้านเพราะเขาได้สะกดจิตตำรวจให้มุ่งมาที่นี่เมื่อจวนตัวบรูคอาสาจะเป็นหมาล่อตีนเพราะเป้าหมายของเลฟคือเขาบรูควิ่งหนีไปยังชันชลาชุมทางรถไฟใช้ที่นี่เป็นที่หลบซ่อนตัวเพราะมันคดเคี้ยวยิ่งกว่าเขาวงกตนายตำรวจทั้งสองและเรฟก็ได้มาตามล่าเพราะเอาข้อมูลจากเขาใช้เวลาอยู่นานปิดล้อมแต่ทว่าจู่ๆบรูคกลับเห็นบางอย่างสภาพรอบด้านบิดเบือนทางรถไฟค่อยๆโค้งงอมาอยู่บนท้องฟ้าและนั่นก็นำพาเขามาเจอกับทางตันที่มีเลฟกับนายตำรวจ2คนมาปิดล้อมแต่แล้วก็มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาไดอาน่าสั่งจิตในอำเภอให้มาช่วยบรูคได้ทันจะขึ้นมาได้หรือยังทั้งสองออกเดินทางกันต่อไดอาน่าอธิบายเกี่ยวกับการสั่งจิตว่านักสั่งจิตนั้นสามารถบงการจิตใจคนคนทุกคนมีกำแพงล้อมรอบแต่คนเหล่านั้นส่วนใหญ่จะมีแค่ประตูลูกบิดหรือกุญแจใส่รหัส123นักสั่งจิตก็แค่สะเดาะกลอนเข้าไปแต่บรูคนั้นมากกว่ารหัสมันเหมือนกำแพงขนาดยิ่งใหญ่ปกป้องจิตใจไม่ให้นักสั่งจิตเข้าไปควบคุมเพราะว่าเธอลองสั่งจิตบรูคดูแล้วเปรียบเทียบง่ายๆจิตของบรูคฝังอยู่ในเซฟซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่จิตไม่ปกติอย่างบรูคซึ่งเกาะของบรูคอาจจะเกิดจากอะไรก็ได้บาดแผลในอดีตอาการป่วยทางอารมณ์หรืออาจเพราะลูกหายไปก็ได้ความเจ็บปวดอาจจะทำให้จิตตื่นแต่ถึงแม้ไดอาน่าจะไม่สามารถสั่งจิตของบรูคได้แต่เดลเรนทำได้แน่ทั้งสองเดินทางมาที่ชายแดนและมันก็ง่ายดายมากเมื่อไดอาน่าสั่งจิตคนตรวจสอบให้ออกนอกแดนได้อย่างสบายไดอาน่าต้องมาหาเจอร์มายเคยเป็นครูฝึกของไดอาน่าจิตเขาแกร่งมากจนไม่มีใครสามารถเจาะได้แต่พออยู่นานๆก็มีคนรู้ทางเดลเรนสามารถทำได้แต่จะเข้าไปเจอต้องระวังซะหน่อยถึงแม้จะเคยเป็นศิษย์อาจารย์กันแต่ก็เคยบาดหมางกันบ้างซึ่งเจอร์มายอยู่กับมาเรียทันทีที่มีคนเคาะประตูเจอร์มายก็หยิบปืนขึ้นมาและกล่าวว่าไม่ได้ล็อกเมื่อบรูคเข้ามาก็โดนสั่งให้ยกมือขึ้นไอ้โง่แต่แล้วกลับเป็นมาเรียภรรยาของเจอร์มายที่จ่อปืนใส่เขาและสั่งให้วางปืนเพราะว่านั่นคือไดอาน่า ที่แปลงกายมาหลอกจิตให้เจเรมายหลง ซึ่งมาเรียตัวจริงก็น่าจะเล่นทรายอยู่ที่ไหนสักแห่งโดนขังเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าเจเรมายก็ตอบว่าไม่เป็นไรตราบใดที่เธอยังดีอยู่บรูคไต่ถามว่าเลฟเดลเรนต้องการอะไรเจเรมายก็ตอบไม่รู้จริงดิเขาต้องการโดมิโนเดอาน่าตกใจเพราะมันเป็นเพียงแค่ตำนานเจเรมายตอบว่าไม่ใช่อีกแล้วเธอคงออกไปไวเกินเพราะเดลเรนนั้นไปเจอกับโดมิโนเรียบร้อยแล้วบรูคไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดอาน่าก็อธิบายมันเหมือนกุญแจผีจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องมือที่เราสร้างในแลบมีไว้ใช้สั่งจิตนักสั่งจิตที่แกร่งที่สุดได้แม้แต่เดลเรนเจเรมายตอบว่าใช่มีไว้ใช้กับเดลเรนโดยเฉพาะเขาเลยขโมยมันมาจากสถาบันและทำการ reset ตัวเองเพื่อปกปิดที่ซ่อนตอนที่เราจับเขาได้เขาจำไม่ได้ว่าตัวเองคือใครหรือทำอะไรกับโดมิโน6 สัปดาห์ก่อนความทรงจำเขากลับมาเลยทำการแหกคุกไดอาน่าอธิบายต่อว่าเขาน่าจะใส่สลักเอาไว้ในจิตเป็นเหมือนคำใบ้ที่นักสั่งจิตทิ้งไว้เป็นป้ายบอกทางในจิตใต้สำนึกอาจจะเป็นคำพูดรูปภาพหรือว่าข้อมูลเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อเอาไว้แล้วปัดกระจายตอนที่จิตถูก reset หากต่อจิ๊กซอว์กลับได้ก็จะจำได้นั่นแปลว่าเซฟที่ธนาคารคือจิ๊กซอว์ของเขาเขาคงทำเอาไว้ก่อนที่สถาบันจะจับตัวเขาได้ส่วนแรกมีไว้ฟื้นคืนพลังส่วนที่เหลือมีไว้ตามหาโดมิโนแต่ละชิ้นทำให้เขาแกร่งขึ้นได้ชิ้นสุดท้ายเมื่อไหร่เขาก็จะจำได้ว่าโดมิโนซ่อนอยู่ที่ไหนพอถึงตอนนั้นก็คงไม่มีใครที่จะหยุดเขาได้ซึ่งรูปภาพที่บรูคมีก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ของมันเจเรมายก็อยากดูว่าในรูปนั้นมีอะไรบรูคกำลังจะยื่นแต่ไดอาน่าบอกว่าเดี๋ยวก่อนเพราะเธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างและตกใจว่าคุณทำอะไรกับเขาเพราะเจเรมายที่นั่งอยู่นั่นคือตัวปลอมมันคือเดลเรนตั้งแต่แรกในมือมันยังมีลูกซองอีกทั้งสองรีบวิ่งหนีในขณะที่ลูกกระสุนไล่ตามมามันเป็นกับดักเพราะว่าผู้คนแถวนั้นต่างถูกสะกดจิตไว้หมดแล้วบรูคจำใจต้องใช้ปืนกับผู้บริสุทธิ์เพราะพวกนั้นรุมเข้ามาทุกทิศทางเลยแถมบรูคเองก็เริ่มจิตเลือนลางภาพบนท้องถนนตอนที่ขับรถอยู่มันเริ่มแปลเปลี่ยนถึงแม้ไดอาน่าจะบอกว่าตึกนั้นเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงก่อนจะมีรถตัดหน้าเข้ามาพวกเขาลงจากรถเพื่อวิ่งหนีสุดท้ายก็มาเจอเข้ากับทางตันผู้คนมากมายรายล้อมพวกเขาเอาไว้อยู่โชคดีที่มีตำรวจมาขวางกั้นแต่ตำรวจพวกนั้นก็โดนเดลเรนสะกดจิตไว้แล้วแต่ตอนนั้นเองที่บรูคสับสนและวุ่นวายเขาเริ่มสั่งการจิตตัวเองและควบคุมตำรวจเหล่านั้นเดลเรนอาจจะสูญเสียพลังกับการสั่งการจิตหลายคนบรูคเลือกที่จะสั่งการตำรวจและหันปืนไปหาเดลเรนแทนนั่นทำให้บรูคปลดล็อก skill ความสามารถกลายเป็นผู้สั่งจิตโดยที่ไดอาน่าเองก็ไม่อยากจะเชื่อซึ่งไดอาน่าก็ได้พาบรูคมาเจอใครอีกคนซึ่งน่าจะให้ข้อมูลได้ชื่อริเวอร์เขาเป็นคนสร้างเครือข่ายของนักสั่งจิตขึ้นมา เขาเป็นคนที่ให้ที่พักพิงตอนไดอาน่าหลบหนีถ้าจะมีใครที่สามารถแฮกฐานข้อมูลของสถาบันได้ก็น่าจะเป็นเขานี่แหละแต่เมื่อเจอหน้าก็โดนเอาปืนจ่อหัวแต่ริเวอร์ไม่ได้ใจดำเหมือนสีเขาสูญเสียตาไปข้างเพราะว่าเอาไว้หลอก AI มันสามารถปิดบังหน้าได้ดีตายังใช้ได้ตามปกติซึ่งที่พักของเขาก็ดูมีความปลอดภัยสูงน่าจะพอดูแลได้ซึ่งสภาพบ้านไม่ค่อยน่าดูดีเท่าไหร่ซึ่งจากข้อมูลที่บรูคได้อ่านนักสั่งจิตกำลังบงการรัฐบาลงานนี้ใหญ่ระดับโลกเลยแต่เมื่อไดอาน่ากล่าวว่าเดเรนกลับมาแล้วก็รู้ถึงหายนะแต่บรูคสามารถสั่งการได้เหนือกว่าเดเรนริเวอร์แทบไม่เชื่อต้องดูทั้งสองตาว่าหมอเนี่ยนะจะเก่งกว่าเดเรนได้งั้นมาลองตรวจสอบกันฐานข้อมูลของรัฐบาลใช่ว่าจะเจาะได้ง่ายๆแต่ริเวอร์บอกว่าสำหรับตัวฉันแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากก่อนจะใช้คอมของเขาได้ต้องมีกุญแจที่ริเวอร์นั้นพกติดตัวอยู่ตลอดค้นหาและตรวจสอบบรูคเป็นตำรวจอยู่เคยประจำกองทัพเคยแต่งงานมีครอบครัวแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อมูลของคู่สมรสของแดนนี่บรูคริเวอร์เลยถามว่าจำนามสกุลภรรยาได้ไหมบรูคก็ตอบเธอชื่อจริงว่าวิเวียนไลลี่เมื่อตรวจสอบดูก็ต้องตกใจเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนของสถาบันโอ้โอนี่เป็นความลับที่บรูคไม่เคยรู้มาก่อนที่อยู่ปัจจุบันถูกเข้ารหัสบรูคไม่อยากจะเชื่อว่าภรรยาที่ตนรักนักรักหนาจะเป็นนักสะกดจิตได้ทั้งที่เราเคยคบกันตั้งแต่มหาลัยรู้จักมันเป็น10 ปีหรือว่าข้อมูลที่เขาเข้าใจอาจจะไม่ใช่ความจริงวิเวียนภรรยาของเขาอาจจะสั่งจิตเขาให้คิดอย่างนั้นก็เป็นได้ความจริงที่เขารับรู้มาโดยตลอดอาจจะเป็นแค่กลลวงเพราะตอนที่มินนี่โดนลักพาตัวไปจิตใจของวิเวียนก็แหลกสลายจนต้องขอแยกตัวห่างเพราะว่าบรูคไม่สามารถทำอะไรได้เลยในความวุ่นวายที่สับสนอยู่ก็มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาเขารับสายคนที่พูดคือเดลเรนเดลเรนสั่งการจิตเขาให้จัดการปลิดชีวิตไดอาน่าซะบรูครู้ดีวันนี้เป็นการสั่งจิตเขาพยายามตอบโต้กับพลังที่ส่งมาแต่จู่ๆกล่องดินสอมันก็ล้มลงด้านในมีกรรไกรอยู่เขาพยายามไม่สนใจมันแต่รู้ตัวอีกทีกรรไกรก็อยู่ในมือเขาเลยต้องเลือกปักมาไว้ที่ประตูก่อนที่ไดอาน่าจะเข้ามาใบหน้าของบรูคดูสีท่าไม่ดีไดอาน่าก็พอจะเดาได้ว่าคนโทรมาเมื่อกี้คือเขาใช่ไหมโดยที่ไดอาน่าก็ไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้ในมือบรูคมีกรรไกรอยู่มันมาอยู่ในมือเขาได้ยังไงวะเนี่ยบรูคเดินไปหาไดอาน่าไดอาน่ารับรู้ดีว่าการที่จะให้บรูคคืนสติต้องใช้จิตที่แกร่งมากกว่าเลยหันเหจิตให้บรูคสนใจทางอื่นสำหรับผู้ชายสดแล้วกลิ่นผู้หญิงเพิ่งอาบน้ำออกมาใหม่ๆหอมๆมันเกินจะยั่วใจเลยปรับเปลี่ยนความคิดหันเหจิตใจแต่แล้วบรูคกลับตื่นขึ้นมาเพราะตอนที่ร่วมรักกันบรูคสัมผัสได้ถึงปฏิกิริยาของวิเวียนเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะเคยแตะเนื้อต้องตัวเขาในจุดที่ใครก็ตามเข้าสู่ไม่ถึงบรูคเลยไปหาริเวอร์ที่หลับอยู่เอากุญแจใช้คอมมา และตรวจสอบข้อมูล คนที่เขาไว้ใจมากที่สุดไดอาน่าครูซ search ข้อมูลพบเจอสถานะว่าเป็นคนของสถาบัน ความสามารถนักสั่งจิตระดับ 4 นามแฝงวิเวียนรูคนั่นเป็นชื่อของเมียเขาไม่แปลกเลย ว่าทำไมความรู้สึกตอนที่ได้กัน มันคุ้นเคยยังบอกไม่ถูก ภาพความจริงในมือถือเขาเริ่มปรากฏ ว่าผู้หญิงที่เขาจ้องมองมาโดยตลอด คือไดอาน่าหรือว่าเขาอาจจะถูกสั่งจิตมาอีกทีให้เข้าใจว่าทั้งสองคือคนละคนกัน และประโยคต่อมาที่เขา search หามาจากสัญชาตญาณโดยล้วน เขา search หาข้อมูลของโดมินิกรูกด Enter และรู้ข้อมูลว่าชื่อเต็มโดมินิกมินนี่รูกบุตรีของนักสั่งจิตความสามารถสั่งจิตระดับรุนแรงเกราะป้องกันขั้นสมบูรณ์ นามแฝงหลักโดมิโนและเขาก็รู้ถึงความจริงจนได้โดมิโนไม่ใช่อะไรแต่คือใครต่างหากจิ๊กซอว์เริ่มปะติดปะต่อในหัวของบรูคจนเขาจำความได้ว่าไดอาน่าหรือวิเวียนก็คือภรรยาของเขาลูกสาวที่หายตัวไปคือโดมิโนที่ทุกคนตามหาเขาทะเลาะกับไดอาน่าเพราะว่าอยากปกป้องลูกให้ห่างจากสถาบันลูกของนักสั่งจิตสองคนเกิดมาเป็นอาวุธสั่งจิตที่สมบูรณ์มินนี่ทรงพลังที่สุดในโลกบรูคเลยตัดสินใจพาลูกหนีและ reset ความจำของตัวเองตอนนี้เขามองออกแล้วว่าทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้าคือกลลวงที่สถาบันนั้นต้องการข้อมูลจากเขาทั้งหมดทั้งมวลที่คนดูอย่างเราเฝ้ามองมันคือภาพลวงตาที่บรูคคิดไปเองตามคำสั่งที่สถาบันนั้นฝังไว้ในจิตไม่ว่าจะเป็นนิกเพื่อนรักเขาก็เป็นคนของสถาบันบรูคไม่รู้ด้วยซ้ำว่านิกเป็นชื่อจริงหรือเปล่าเลฟเดลเรนก็ไม่ใช่ชื่อจริงเขาคือหัวหน้าของที่นี่ที่อยากได้ตัวมินนี่ลูกสาวของเขาสถาบันตามล่าเขากว่าจะเจอตัวโดมิโนก็หายไปส่วนบรูคก็ทำการ reset ตัวเองซ้ำหมดโจทย์สถาบันไม่รู้ว่าเอาตัวโดมิโนไปซ่อนไว้ที่ไหน 4 ปีแล้วที่พยายามเค้นข้อมูลจากบรูคมีแค่สิ่งนี้ส่งมายังสำนักงานใหญ่เมื่อ 6 อาทิตย์ก่อนเป็นรูปภาพที่บรูคไปเจอในเซฟเป็นสลักหรือคำใบ้แต่รู้คนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรเพราะแบบนี้สถาบันเลยเลือกที่จะพัฒนาจิตให้ตำรวจตามล่าลูกตัวเองที่หายไปให้สมองบรูคนั้นหลอกตัวเองเพื่อให้เขาจำว่าซ่อนลูกไว้ไหนบรูควิ่งหนีออกไปจนมาเจอสถานที่ที่ถูกจัดฉากเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมธนาคารชายแดนเม็กซิโกทุกอย่างคือฉากที่สมองนั้นกล่อมกล่าวเขามาถึงจุดนี้บรูคก็จำความจริงได้ทุกอย่างสถาบันลองมาแล้ว12รอบบรูคเลยตอบว่าลองครั้ง13ได้เลยฉันพร้อมแล้วบรูคถูกลากให้มานั่งบนเก้าอี้เตรียมพร้อมในการ reset และฝังความจำใหม่ถึงแม้ไดอาน่าจะมาขอร้องอ้อนวอนว่าบอกที่อยู่ลูกสาวได้แล้วแต่บรูคก็ตอบว่าไม่คุณรู้ดีทุกอย่างและคุณก็รู้ว่าควรทำยังไงถ้าคุณจำได้เมื่อไหร่แล้วค่อยมาคุยกันเข้าสู่กระบวนการ reset ภาพของมินนี่ถูกกล่อมเกลาเข้ามาในสมองของบรูคบรูคตื่นขึ้นด้วยเสียงเคาะปากกา ของหมอที่ให้ความปรึกษารุกมองเห็นว่าเขาอยู่ณศูนย์บำบัดถึงแม้ความเป็นจริงนั่นจะเป็นคนของสถาบันก็ตามเริ่มเรื่องทุกอย่างเหมือนต้นเรื่องเลยที่บรูคกดลิฟต์ที่ว่างเปล่าเช็คมือถือเพื่อดูรูปลูกเดินตามเส้นทางที่สถาบันสร้างไว้อยู่แล้วซึ่งเขาก็มองเห็นเป็นห้องเปล่าๆที่ไม่มีผู้คนทุกชีพจรของเขามีการตรวจสอบซึ่งนี่ก็ถึงคิวของนิกแล้วเพื่อนรักที่มารอรับอยู่สิ่งที่บรูคเห็นคือรถเก๋งแต่ความจริงมันเป็นแค่รถกอล์ฟแม้แต่แมลงสาบก็ยังเป็นของปลอมนิกพาบรูคขับวนและพูดประโยคเดิมอย่างเป๊ะและก็เป๊ะมากๆรวมถึงข้อมูลของคนที่มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับธนาคารตู้หมายเลข 23 ที่กำลังจะโดนปล้นแต่ในครั้งนี้เขาไม่ได้เขียนอะไรลงไปในกระดาษเหมือนตอนต้นเรื่องเขาไปประจำการเฝ้าดูเหตุปล้นธนาคารกับเลฟเดลเรนที่กำลังเดินเข้ามาแต่แทนที่เขาจะบุกเข้าไปตรวจสอบธนาคารบรูคกลับทำบางอย่างที่แปลกไปราวกับว่าเขาเริ่มจำความได้ซึ่งในกล้องก็ไม่เจอตัวบรูคเลยไดอาน่าเลยสั่งการให้ทุกคนตามล่าตัวบรูคเขาหายไปเขาจำความได้แล้วซึ่งตอนนี้บรูคก็ได้ขโมยรถคันหนึ่งพร้อมจะหลบหนีออกจากสถาบันถึงแม้ประตูกั้นเขาก็ขับฝ่าแต่นิกก็ได้มาบอกบางอย่างว่าในกระดาษที่เขาควรเขียนหมายเลข 23 มันกลับหายไปและเมื่อแรงเงาดูก็เจอประโยคที่ว่าเลฟเดลเรนนั้นเป็นลายมือของเขาเองเมื่อเอามาสลับอักษรมันอ่านออกมาว่าเดียวอลเล่เลนไดอาน่าบอกให้นิกไปตรวจสอบว่ามันคือที่ไหนต้องเป็นชื่อสถานที่แน่ๆซึ่งนั่นก็เป็นที่ที่บรูคกำลังไปในขณะที่มีฮอขับผ่านมาที่นั่นมีคนมารอรับเขาไว้อยู่แล้วพร้อมกับปืนลูกซองซึ่งนั่นก็เป็นพ่อและแม่ของเขาถึงแม้จะไม่ใช่พ่อแท้ๆพอบรูคเป็นบุตรบุญธรรมแต่เขาก็ไว้ใจพ่อแม่มากที่สุดบรูคจำความทุกอย่างได้พ่อได้ถามว่ามาคนเดียวหรือไงบรูคตอบว่าใช่แต่อีกเดี๋ยวจะมีคนตามมาแล้วตอนนี้มินนี่อยู่ไหนและตอนนี้คนของสถาบันก็ได้รู้ถึงพิกัดที่บรูคกำลังไปพร้อมถึงข้อมูลเจ้าของที่รับเลี้ยงดูลูกคนหนึ่งไม่ทันจะเข้าบ้านก็มีหอสองลำขับมาพ่อของเขาเลยบอกให้ไปตามหาหลานได้แล้วหลานรอมาหลายปีแล้วล่ะซึ่งในบ้านก็มีโดมิโนเรียงรายเมื่อเขาล้มมันชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามก็ล้มตามไล่เรียงเป็นลำดับเป็นเส้นทางนำพาเขาไปเจอลูกสาวที่ตั้งตาและรอคอยโอบกอดจากพ่อที่รอมานาน4 ปีบรูคบอกกับลูกว่าได้เวลาแล้วคนของสถาบันต้องประจันหน้ากับปู่และย่าซึ่งปู่ไม่ยอมให้ใครเข้าไปพบหลานได้แน่ๆเดลเรนสั่งให้นิกลั่นไกซะนิกสังหารปู่ทำให้ย่าต้องเอาปืนขึ้นแต่ก็โดนยิงอยู่ดีไดอาน่าเขามาปลอบทั้งสองว่าไม่โดนจุดสำคัญไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะรีบรักษาแต่ย่ากลับยิ้มให้ไดอาน่าพยายามชี้แจงไม่รู้ว่าบรูคบอกอะไรพวกคุณแต่มินนี่จะไม่ปลอดภัยจนกว่าจะกลับไปยังสถาบันที่มีคนดูแลเขาได้และแล้วบรูคก็เดินออกมาพูดคุยกับคนของสถาบันวันนี้หรือคือความถูกต้องที่พวกคุณทำฆ่าปู่ฆ่าพ่อกับแม่ของผมอย่างน่าละอายใจ เดลเรนพูดออกมาว่ามี2วิธีที่จะจบเรื่องนี้วิธีที่1คือนายกับมินนี่กลับไปยังสถาบันวิธีที่2มินนี่กลับไปคนเดียวบรูคก็ตะโกนบอกกับลูกว่าไม่เป็นไรออกมาได้แล้วเมื่อมินนี่ออกมาก็มาโอบกอดกับแม่ที่คิดถึงตามประสาคนที่คิดถึงแม่แม่ไม่ได้เห็นเปียของลูกก็ตกใจเพราะว่าตลอดมาเธอจะเป็นคนถักเปียให้กับมินนี่มินนี่โตพอที่จะถักเปียได้แล้วเปียของลูกสาวมันซับซ้อนเมื่อรหัสผ่านซึ่งบรูคที่เป็นพ่อเองไม่เคยเจาะได้มีเพียงแม่เท่านั้นที่สามารถแกะออกและถักทอออกมาให้สวยงามซึ่งเปียนั้นก็คือหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่ทำให้ไดอาน่าเริ่มรู้ถึงความจริงในเวลาก่อนที่เธอจะ reset ตัวเองการเห็นผมที่ถักของลูกทำให้เธอนั้นรับรู้ทุกอย่างและแววตาของไดอาน่าที่แปรเปลี่ยนก็ทำให้เดเรนรับรู้ว่าทุกอย่างนี่ไม่ใช่ความจริงเขาลั่นไกใส่บ้านซึ่งบ้านก็เป็นของปลอมเหมือนกันในขณะที่คนของสถาบันกำลังแตกตื่นมินนี่ก็ได้สำแดงพลังสั่งให้นิกและผู้คนรอบข้างนั้นลั่นไกใส่พวกเดียวกันเองมินนี่คืออาวุธที่ร้ายกาจเธอสามารถสั่งจิตได้ทุกคนก่อนที่ภาพความจริงจะปรากฏว่าที่นี่คือชายหาดที่มีแค่โครงสร้างของบ้านหลอกให้ทุกคนเข้าใจและปู่กับย่าก็ยังไม่ตายทั้งสองเข้ามาลั่นไกใส่ทุกคนที่ขวางกั้นตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เดลเรนผอ.สถาบันคนเดียวที่ต้องต่อสู้กับนักสั่งจิตถึง3คนโดยเฉพาะมินนี่ที่มีอำนาจและแกร่งที่สุดตั้งแต่โลกมีมาตั้งแต่เธอเยาว์วัยก็สามารถสั่งการนักสั่งจิตคนอื่นได้อย่างง่ายดายเดลเรนพยายามจะยกปืนขึ้นเพื่อทำร้ายบรูคแต่กลับเป็นมินนี่ที่สั่งจิตเขาให้ลั่นไกใส่ตัวเองจนนอนแน่นิ่งไปทั้งหมดนี่คือความคิดของบรูคที่จะวางแผนหวังจะโค่นล้มสถาบันแห่งนี้บรูคกับไดอาน่าวางแผนทุกอย่างเหลือแค่ต้องรอเวลาที่มินนี่เติบโตพอแยกแยะออกศัตรูและมิตรโตพอที่จะมีวุฒิภาวะและสั่งจิตตามแผนที่พ่อได้วางเอาไว้ตอนนี้ครอบครัวก็กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาและใช้หอของสถาบันออกไปจากที่นี่ปล่อยให้ปู่สะสางที่นี่ให้จบเพียงคนเดียวโดยที่ทุกคนก็หารู้ไม่ว่าปู่นั้นไม่ใช่ตัวจริงเพราะว่าปู่ตัวจริงนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นส่วนคนที่ยืนอยู่กลับเป็นเดลเรนที่ยังรอดชีวิตก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย